วันนี้เราจะมา ม่านแห่งเมคานะครับ พอดีผมน่าจะได้ประมาณ5โลวันนี้
So heavy.
300 a bottle.
พอดีไปดูคลิปของ
Only 300.
ท่านหนึ่งคุณสเก็ตโชว์นะครับเขาบอกว่า ถ้ามา ซื้อ น้ำวิเศษของตัวเนี้ย มันจะทำให้เรามีโชค เรทได้ดีขึ้นมันหายไปแล้วอ่ะ
<sighs>
ใช่แล้วอยู่ไหนแล้วก็
Mr.
ไม่รู้
Giraffe always gets so drunk after a hunt.
ซื้อไปกันซื้อไปกัน ต้องหามันให้เจอก่อนไปซื้อน้ำมันก่อนมันอยู่ไหนเนี่ย ไอ้ฮอปกินเดี๋ยวมาเวลัสเนี่ย มันอยู่ไหน
La la la. Meat is the meaning of life.
แอบอยู่ตรงไหนแล้วครับท่าน
Da da da.
You!
เจอมันแล้วเจอมัน
Yes, you! Come over here.
ซื้อก่อนนะครับ เขาบอกว่า ซื้อของจากมัน เลทการเปิดมันจะดีขึ้นหรือเปล่า Holy Water น้ำศักดิ์สิทธิ์ นะครับ แล้วเราจะไปทดลอง5 โล สถานที่เปิดก็ เป็นสถานที่ความเชื่อสถานที่หนึ่งพอดีเพื่อนในกลุ่มบอกมา สถานที่ความเชื่ออีกแห่งหนึ่งนะครับที่ว่าทำให้เปิดแล้วเลทมันดีออก5ดาวง่ายๆมันก็จะอยู่ ทำไมผิดตรงนี้หรือเปล่า น่าจะตรงนี้แหละครับ Status of the Seven Geo ตรงแถว ลิงจูพาส ไปนะครับไปนะครับ ตรงนี้ครับก็เป็นจุดที่เขาบอกเป็นจุดความเชื่อ ต้องมาเปิดตรงนี้ ของผมก็ประมาณนี้ ดีๆ ไม่ต้องรอช้าเราไปเปิดเลยดีกว่าครับผม จะเปิดให้หมดเลยพอดีผมไม่อยากทำโนเอลให้มัน สุดๆ ทำใจนิดทำใจนิด จะไม่เปิดทีละนะครับผมขี้เกียจเปิดทีละอันมันเสียเวลาเปิดทีเดียวเลย เราเปิด Ganyu มา ถ้ามาปุ๊บผมปิดเลยผมเลิกกันนะโอ้ยังไม่มาครับ ม่วง มีม่วง <laughs> จะได้ม่วงกี่อัน เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ครับ ได้ตัวละครอีกตัวหนึ่งด้วยเซียงหลิง โลที่หนึ่งครับสองม่วง อ้าว ตายหาแล้วเมื่อกี้ลืมกินน้ำศักดิ์สิทธิ์ ทดลองไปหนึ่ง
These bombs.
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเรามากินตอนนี้ก็ได้ อยู่ไหนเอ่ย นั่นน่าล่ะ ดวงเลยไม่ดีแต่ปกติดวงก็ไม่ดีอยู่แล้ว ให้ใครกินดีให้น้องคีกินแล้วน้องคีเป็นคนเปิด ไอ้ยะ กินแล้วนะครับน้องคีกินไปซะละ
So heavy.
ไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยเนี่ย ต้องเรียกตัวนี้มาด้วยเรียกไม่ได้กูไม่มีสมบัติ ต่อครับอีก4โล ตายหาละลืมไปโลหนึ่ง รอไม่ต้องรอเปิดเลย ได้ใช้น้อยมากตัว ทำไมมันกากกว่าเมื่อกี้อีกเนี่ย หรือขวดเดียวไม่พอ โอ้ย ความเชื่อในอย่างนี้ไม่น่าจะเชื่อถือเลย เอากินอีกขวดแล้วกัน <laughs> หรือต้องให้ น้องโนเอล อีกขวดอีกขวด ใส่แม่งทุก buff เลยดีกว่า ไม่แดบน้ำโอ้ไม่ขึ้น buff อะไรให้เลยอ่ะ โอ้ ตายตาย อีกโลอีกโล โนเอลมาตั้งแต่ต้นเลย โอเคได้โนเอลก็ยังดี หรือมันเป็นแค่ความเชื่อเนี่ย เซ็งโว้ย เฮ้ยไม่จริงนะ เฮ้ย ตายอย่างนี้ตาย3 โลแล้วไม่ได้อะไรเลย โลที่4โอ้มาแล้ว4 โลครับ4 โลได้แล้วแสดงว่าความเชื่อยังพอจะใช้ได้อยู่ มา มันนอกเลนะโมนาไม่ได้อยากได้เลย โอเคโมนาก็ยังดี เหลืออีกโลอีกอะ ก็ดีครับได้โมนามาผมยังไม่มีโมนา โลสุดท้าย ไม่การันตีเท่าไหร่เนี่ยตัวนี้เอ้ย Ganyu การันตีเท่าไหร่เราไม่รู้อันนี้คือโลที่5แล้วนะครับ ตอนที่เปิดมาก่อนหน้าผมได้อัลเบโดมา ก็น่าจะผ่านไปแค่5โลเท่านั้น เปิดไปสิครับ โอ้ เป็นความเชื่อที่ น่าจะเชื่อถือครับเชื่อได้ละอย่างเงี้ย โอเคอยู่โอเคอยู่ครับ5 โลได้5ดาวมา2ตัวโอเคอยู่ เพียงแต่ว่าจะเป็นใครเท่านั้นเองโอ้โห เลียงหลิงผม ตันไปยังเนี่ย มาแล้วครับ Ganyu โอเคครับแสดงว่าความเชื่อนี้ยังพอใช้ได้ <laughs> โอ้ ภารกิจ ของตู้นี้ผมจบสิ้นแล้วผมสะสมตู้ละตัวพอ ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จกับ Holy Water นะครับ เด็กใหม่2ตัวเด็กใหม่2ตัวไปไหนเนี่ย โมนา หนู ตัวเมียทั้งคู่เลี้ยงได้ ฮ่าฮ่าฮ่า จะทำไงดีวะเนี่ย โอ้แล้วมันเกินมาแล้วประโยชน์ของตัวเกินมาจะเกิดอะไรขึ้น เกินมาทำไม แล้วก็ตันละตัวที่หนึ่ง เป็นตัวแรกที่ตัน โนเอลผมยังไม่ตันจนได้เนี่ยยัง ต้องการอีกตัวหนึ่ง